สนับสนุนโดย ข้าวหอมมะลิกึ่งสำเร็จรูปตราขนอครับโจ๊ก รายการ Smart Junior เปิดคลับต้อนรับปิดเทอม เอาใจน้องๆ หนูๆ อายุระหว่าง หกถึงสิบสาม ปี ที่สนใจเรียนรู้ฝึกทักษะการเป็นนักฟุตบอล กับกิจกรรม Smart Junior Family Outing ครั้งที่ หนึ่ง ตอนโตขึ้นหนูอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย นำทีมโดยโค้ชง้วน หัวหน้าผู้ฝึกสอนใจดี และพี่ๆ นักเตะสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาส พิเศษกับกิจกรรม Wall Paddle Pop Mini Party
ใครอยากเก่งแบบพี่เต๋า สิบสี่ ตุลานี้เจอกันครับ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่รายการ Smart Junior ทุกวันพุธ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง MCOT HD ช่อง สามสิบ นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อ๋อม มาครับขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่รายการ Smart Junior โตอย่างฉลาดครับ ถึงเวลาที่เราจะโตอย่างฉลาดไปพร้อมๆกันกับผมตนตาแล้วก็พี่อ๋อมกันแล้วนะครับ ทุกวันพุธ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทาง โมเดิร์นไนน์ ที วี ครับผม
ค่ะไม่ได้เจอน้องๆตั้งหนึ่งอาทิตย์นะคิดถึงเด็กๆมากเป็นเด็กดีกันหรือเปล่าคะวันนี้เนี่ยพี่อ๋อมกับพี่โตนแต่นะคะก็มีเรื่องราวใหม่ๆค่ะมาอัปเดตให้กับน้องๆได้รู้ก่อนใครกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะจะมีอะไรบ้างไปชมพร้อมกันค่ะ
ครับ เราได้เห็นตัวอย่างบางช่วงบางตอนกันไปแล้วนะครับ แต่ละช่วงเนี่ยก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจ และแฝงไปด้วยข้อคิดแล้วก็สาระดีๆที่น้องๆเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นครับพี่อ๋อมครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าคำถามประจำสัปดาห์นี้ของเราจะยากง่ายขนาดไหน
ค่ะ
แล้วน้องๆจะตอบได้หรือเปล่าไปเช็คพร้อมๆกันครับคำถามประจำสัปดาห์ถามว่า Talking Pen สามารถออกเสียงได้กี่ภาษา ข้อ หนึ่ง สาม ภาษา ข้อ สอง สิบสอง ภาษา น้องๆ คนไหนที่ทราบคำตอบแล้วรีบส่งคำตอบมาร่วมสนุกได้ที่ เอส เอ็ม เอส เบอร์ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ส่งได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์หน้า เพื่อลุ้นรับของรางวัลจากทางรายการครับและ Smart Club ของเราในวันนี้นะครับ เรายังคงให้ความสำคัญกับเรื่องของภาษานั่นเองครับพี่อ๋อมครับ
ค่ะ
การที่เราเนี่ยนะครับมีความรู้ในเรื่องของภาษาทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาเพื่อนบ้านเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยนะครับมีโอกาสในการเติบโตในเรื่องของสายงาน แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตเนี่ยได้ดีแล้วก็ได้เปรียบกว่าคนอื่นด้วยล่ะครับพี่อ๋อม
ใช่ค่ะพี่ต๋องแต่แต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือปลูกฝังตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆค่ะแต่ก็ยากเหมือนกันนะขนาดพี่อ๋อมเนี่ยเรียนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วยังรู้สึกว่าตัวเองก็อาจจะยังพูดไม่ค่อยได้
ครับ ครับผม
มากเท่าที่ควรแล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะมีเครื่องเล่นอะไรไหมคะที่ให้น้องๆเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาได้เล่นด้วยเรียนด้วยอย่างเงี้ยค่ะพี่ต๋องแต่
ปัญหานี้ของพี่อ๋อมจะหมดไปครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ Smart Club ของเราเนี่ยนะครับมีแกดเจิตเจ๋งๆเนี่ยนะครับมาเป็นตัวช่วยในเรื่องของการฝึกทักษะในเรื่องของภาษาด้วยแหละครับ ช่วง Smart Club ตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วล่ะครับพี่ส้มวรารีสิทธิจินดาวงศ์ครับฝ่ายการตลาดนะครับของสำนักพิมพ์ เอ็ม ไอ เอส ครับผมสวัสดีครับพี่ส้ม
สวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญประจำสัปดาห์คุณส้มวราลีสิทธิจินดาวงศ์ฝ่ายการตลาดสำนักพิมพ์ เอ็ม ไอ เอส พี่ส้มครับวันนี้เราคงยังให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับภาษานะครับอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี ครับภาษาเป็นเรื่องที่สำคัญก็เลยอยากจะให้พี่ส้มเนี่ยย้ำหน่อยละกันครับว่ามันสำคัญขนาดไหนครับพี่ส้ม
ค่ะ อย่างที่น้องโตทราบนะคะ ตอนนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่
ครับ
เอ อี ซี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปลูกฝังลูกหลานของเรานะคะ ให้พูดภาษาอังกฤษให้ได้อย่างแน่น อย่างถูกต้องชัดเจน
ครับ
เพื่อการทำงานต่อไปในอนาคตนะคะ
ครับผม แล้วอย่างนี้ครับพี่ส้มครับคือผมอยากจะรู้ว่าผมมันไม่เคยมีทักษะในเรื่องของภาษาอื่นๆหรือเป็นคนไม่เก่งเลยอ่ะแล้วก็ถ้าจะให้ผมมานั่งอ่านอย่างเดียวนั่งตั้งใจอย่างเดียวคือเอาจริงๆอะผมอยู่ได้แค่ประมาณห้านาทีสิบนาทีเนี่ยผมก็แบบอยากจะบ๊ายบายแล้วนะครับพี่ตอนนี้เห็นบอกว่ามีปากกาที่สามารถอ่านให้ผมฟังได้มันคืออะไรครับพี่
ปากกานี้มันพิเศษตรงที่ว่าเพียงแค่เปิดเครื่อง
ครับ
จิ้มหน้าปก แล้วก็จิ้มข้อความที่ต้องการจะฟังนะคะ หรือต้องการจะเรียนรู้อย่างคุณอย่างคุณน้องโต
ครับ
ต้องการจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษก็จิ้มไปปุ๊บ เขาก็จะออกเสียงภาษาอังกฤษให้คุณฟัง
ครับ
ง่ายนิดเดียวค่ะ แถมยังสนุกสนานไปกับท่วงทำนองต่างๆ
อืม
มีเพลงประกอบนะคะ
แล้วอย่างปากกาน้องๆเนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่บ้างอะคะ
ค่ะ ปากกานะคะ สามารถใช้ตั้งแต่อายุสองขวบค่ะ ค่ะ ก็จะมีหนังสือตั้งแต่สอนอ่านกอไก่ เอ บี ซี หนึ่ง สอง สาม สี่ รูปร่างรูปทรง
ค่ะจิ้มได้ทุกเล่มเลยไหมคะเอา
ครับผม
จิ้มได้ทุกเล่มเลย
จิ้มอันไหนก็ได้โอ้
ใช
ครับ
โห่ งั้นคือแล้วถ้าสมมติว่าอยากที่จะให้อ่านเป็นภาษาอย่างอื่นอย่างเงี้ยทำได้ไหมอะคะ
ภาษาอย่างอื่นทำได้ค่ะ
นอกจากภาษาอังกฤษนะคะ
ได้ ก็จะมีภาษาจีน เรื่องสี เรื่องวันเดือนปี
อืม
หนึ่ง สองสาม
ครับ
อีเออสังสือก็คือออกเสียงได้
ครับผม
ครบเลยอยากดูจังเลย
ใช่
คือเอาง่ายๆเนี่ยในหนึ่งเล่มในปากกาที่เราเห็นเนี่ยนะครับหนึ่งด้ามเนี่ยสามารถอ่านได้ทั้งหมดกี่ภาษาพี่
อะค่ะ
สามภาษาไทยจีนอังกฤษแล้วแถมด้วยสิบภาษาอาเซียน
เอางี้เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่านะครับว่าจะน่าสนใจขนาดไหนมาครับเรามารู้ทันแล้วก็ฝึกทักษะกันดีกว่านะครับนี่คือในหนึ่งเซตที่พี่ส้มพูดถึงนะครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
แถมถ่านให้เรียบร้อยนะครับนี่นี่คือลักษณะของไอ้เจ้า
ตัวปากกา
ปากกานะคะ
ตัวปากกา Talking Pen นะครับผมนี่
อ่า
หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับแล้วมันแข็งแรงไหมพี่เพราะว่าเด็กๆเนี่ยปกติมันชอบเอ่อ
ค่ะ อาจจะมีการตกหล่นบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ในส่วนนี้นะคะ ทางบริษัทมีการรับประกันให้หนึ่งปี
ครับ
ลูกค้ามีปัญหาสามารถส่งมาที่บริษัท บริษัทเปลี่ยนแท่งใหม่ให้เลยคือลูกค้าไม่ต้องรอการซ่อม
ครับผม
แล้ววิธีการใช้ล่ะคะใช้ยังไงบ้างคะเวลาที่
แล้ววิธีการ
ใช่
เราอยากจะได้ฟังก์ชันอ่ะสมมติอันแรกนะเราอยากได้อ่านภาษาอังกฤษก่อนอย่างเงี้ยค่ะทำยัง
ค่ะ
ครับ
ไงอะคะ
ค่ะ วิธีการใช้งานปากกานะคะ ง่ายๆ สามขั้นตอนค่ะ
ครับผม
ขั้น step แรกเลยนะคะ กดปุ่มตรงนี้นะคะ power ค้างไว้นะคะ
นี่ใช่ไหมครับ power นะครับ
จนไฟติด
ลอง
อ่า
เป็นไฟสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ
Pen ค่ะ
โอ้โหไฮโซมากอ่ะอ่ะแล้วหลังจากนั้น
ใช่หลังจากนั้นจิ้มไปที่หน้าปกหนังสือที่เราต้องการ อย่างตอนนี้เราจะมาทดอ่าจะมาอ่านหนังสือ
ครับ เราก็จิ้มลงไปนี่เลยนะครับ
กอไก่ใช่ค่ะ
หนูน้อยหัด หนูน้อยหนูน้อยหนูน้อยหัดอ่านกอไก่
จิ้มทีเดียวจิ้มแล้วยกขึ้นได้เลย
อืมนี่คือหน้าปกก็จะรู้เลยว่า
อืม ใช่
อ่ะ
นอกจากจิ้มตัวอักษรแล้วจิ้มเป็นแบบ
ค่ะ
จิ้มรูปภาพ
ตัว
น้อยหัดอ่านกอไก่
ได้เช่นกันค่ะ
อ๋อก็จะเป็นหน้าปกแบบ
อืม
ใช่
นี้อ่าต่อไปครับเราอยากเรียนรู้
จิ้มหน้าปกเสร็จอ่ะอยากจิ้มรูปภาพก็ได้ค่ะ
จิ้มรูปภาพครับ
อ๋อ
ออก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 
ใช่
ก็
เอกอีเอกเอก
อันนี้
ช้างน้อยค่ะ ลองจิ้มดู
พี่อ๋อมเรามาดูภาษาอังกฤษกันบ้างดีกว่านะครับ
ใช่อยากดูภาษาอังกฤษบ้างอาลองเล่มนี้ดู
ค่ะ
อ่ะลอง
อ่า
นะคะ
เล่มนี้ดู
อ่ะ
วิธีการใช้งานเช่นเดียวกันค่ะจิ้มที่หน้าปกหนังสือก่อนตำแหน่งไหนก็ได้ค่ะ
นะครับ ครับผม จิ้มที่หน้าปกหนังสือนะครับ
สอนลูกน้อยอ่าน เอ บี ซี
อ่าสอ่น
นี
อ่า
ลูกน้อยอ่าน เอ บี ซี นะคะ
ครับผม
ข้างในก็จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษ
นี่ครับผม
อ่ะอย่างเช่นอันนี้บ้าง
อันนี้นะครับ
F Fish ปลา ว่ายมาตากลม G กัน ปืน หล่นพื้นเสียงดัง
อ๋อ G
อืม
อืม
การปืนหล่นพื้นเสียงดังคือทุกอย่างเนี่ยเขานอกจากว่าจะสอนให้เด็กๆได้พูดภาษาอังกฤษแล้วก็ยังได้บอกเพื่อให้น้องๆเนี่ยเขามีทักษะในเรื่องของการจำด้วยนะคะ
นี่ ครับ ครับผมพี่ครับมีภาษาอื่นไหมนอกจากภาษาไทยเรามีไปแล้วนะครับภาษาอังกฤษไปแล้ว
อ่า ได้ค่ะเดี๋ยวลองมาดูภาษาจีนกันดีกว่านะคะอ่าเรื่อง
เป็นภาษา ครับผม
อ่า
สีสันนะคะภาษาจีน
สีสันไม่คืออย่างสมมุติว่าเราไม่มีพื้นฐานใดๆเลยในเรื่องของภาษาจีนแค่เรามีปากกา Talking Pen เราก็สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวของคุณเอง
ใช่ค่ะ
นี่ครับอยากจะรู้จังเลยนะว่าภาษาอังกฤษนะครับผมสีเขียวเนี่ยนะครับคืออะไรเราก็จิ้มไป
Green
Green <laughs> อ่าแล้วพอเราอยากจะรู้ว่าอ้าวแล้วสีเขียวล่ะเป็นภาษาจีนเนี่ยจะออกเสียงว่ายังไง
绿色
อืมนะคะ
อ่านปากของพวกเรานะครับ
绿色
<laughs> 绿色อ่ะสีชมพู
อ่ะ
อ่ะลอง
ล่ะ
สีชมพูบ้าง
สีชมพู
粉红色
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 เด็กๆบางคนครับพี่ส้มมีอาการแบบชอบเบื่ออยากจะมีเพลงเต้นบ้างครับพี่ส้มครับพอจะเปลี่ยนฟังก์ชันให้เป็นแบบจังหวะสนุกสนานเต้นได้ไหมครับพี่
ค่ะ ได้เลยค่ะ อย่างในตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีเพลงให้ฟังนะคะ
ค่ะ
เพียงแค่กดสัญลักษณ์เครื่องหมายดนตรีนะคะหนึ่งครั้ง
ครับผม
เพลงนี้มีกี่เพลงบ้างอะคะ
ในเครื่องที่เราเตรียมไว้ให้จะมี ห้า เพลง แต่ลูกค้าสามารถเพิ่มเองได้ค่ะ
โอเคมาสุดท้ายผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ได้ดูอยู่นะครับคงอยากจะปลูกฝังในเรื่องของทักษะนะครับผมในเรื่องของภาษานะครับมีทั้งหมดถึง
ค่ะ
สิบสาม ภาษาด้วยกันประเทศเพื่อนบ้านของเรารวมถึงทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนแล้วก็ภาษาไทยอีกรวมแล้วทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับใครที่สนใจสามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างครับพี่ส้ม
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ไอ เอส บุ๊ค ดอท คอม นะคะ หรือว่าที่
ครับผม
Facebook Fanpage นะคะ เอ็ม ไอ เอส Bookstore ค่ะ
ครับ
ค่ะอย่างที่บอกนะคะน้องๆคะภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาประเทศเพื่อนบ้านของเราเป็นภาษาที่สำคัญมากๆนะคะตั้งใจแล้วก็เรียนรู้กันหน่อยค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปเรียนรู้ภาษาน้องๆมาตอบคำถามกันก่อนดีกว่าค่ะส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่ เอส เอ็ม เอส เบอร์ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะคะจะได้ของรางวัลจากทางรายการค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ส้มมากๆนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็แนะนำแกดเจิตเจ๋งๆแบบนี้นะครับขอบคุณครับพี่ส้ม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนที่เราจะไปพบกับความน่ารักสดใสของน้องๆนะครับในช่วงใครคือหนูน้อยสมองไวครับย้ำอีกครั้งดีกว่านะครับรายการ Smart Junior ครับร่วมกับสวิตช์ไฟระบบสัมผัสทัชสกรีนกาเทียครับร่วมค้นหาสองผู้โชคดีที่จะไปเที่ยวฟรีกินฟรีที่ประเทศญี่ปุ่นกับพี่ปออนบและพี่ตนตาครับ
ค่ะกติกาจะเป็นยังไงนั้นนะคะไปติดตามกันค่ะ
รายการ Smart Junior ร่วมกับสวิตช์ไฟระบบสัมผัส touch screen กลาเทียชวนคุณลุ้นเป็นสองผู้โชคดีที่จะได้เที่ยวฟรีกินฟรีกับกิจกรรมเที่ยวสุดฟินเยือนถิ่นโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งแดนอาทิตย์อุทัยเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในพิพิธภัณฑ์โอซาก้าชมคายูคังอควาเรียม พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในร่มที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย สนุกสุดเหวี่ยงกับเครื่องเล่นในสวนสนุกยูนิเวอร์แซลสตูดิโอฟินไปกับการช้อปปิ้งย่านซินไซบาชิกติกาง่ายๆสำหรับหนูน้อยที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปี ถ่ายภาพคู่คุณพ่อหรือคุณแม่ และตัวการ์ตูนญี่ปุ่นที่ชื่นชอบ เขียนคำบรรยายใต้ภาพในหัวข้อ ตัวการ์ตูนญี่ปุ่นที่หนูรัก และโพสต์ลง Facebook Fanpage Smart Junior หมดเขตร่วมสนุก เจ็ด ตุลาคมนี้ ประกาศชื่อผู้โชคดีในรายการ Smart Junior ทุกวันพุธเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
พี่อ๋อมครับพี่อ๋อมครับช่วงนี้คือช่วงใครคือหนูน้อยสมองไวครับพี่อ๋อมถึงเวลาที่เราจะได้เห็นปฏิภาณไหวพริบของน้องๆแล้วนะครับ
คะ ใช่ค่ะ
ซึ่งในแต่ละสัปดาห์นะครับพี่จอเจเนี่ยเขาก็ขยันขยันนะครับสร้างเรื่องต่างๆให้กับน้องๆแต่ว่าการสร้างเรื่องของพี่จอเจเนี่ยนะครับก็ทำให้เราได้เห็นหนึ่งความชาญฉลาดของน้องๆสองการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและที่สำคัญเราจะได้เห็นปฏิภาณไหวพริบของน้องๆแต่ละคนด้วยแหละครับ
ใช่แล้วค่ะเราก็จะได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของน้องๆนะคะเวลาที่เขาเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดมาก่อนค่ะแต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นอะไรนะพี่จอเจจะไปป่วนน้องๆกันแบบไหนไปชมพร้อมกันค่ะ
ครับ ช่วงใครคือหนูน้อยสมองไว
สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีพี่โตแล้วก็สวัสดีพี่อ๋อมด้วยนะครับ ผมเจอพี่จอเจแบบนี้ แน่นอนว่าเรากำลังอยู่ในช่วงใครคือหนูน้อยสมองไวนั่นเอง วันนี้พี่จอเจก็พาน้องๆมาอยู่กันที่โรงเรียนสันติสุขวิทยาครับผมพร้อมกับภารกิจประจำสัปดาห์ ซึ่งภารกิจประจำสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นภารกิจเกี่ยวกับการให้คำแนะนำอ่าน้องๆจะสามารถให้คำแนะนำได้หรือเปล่า แต่ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
วันนี้ครับคุณครูจะต้องทำหน้าที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ แต่ว่าคุณครูก็ปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำขึ้นมาซะงั้น ฉะนั้นการให้คำปรึกษาก็เลยตกเป็นของนักเรียนในระหว่างที่คุณครูไม่อยู่นั่นเองครับ งานนี้ใครที่ให้คำปรึกษาได้ดีที่สุด ก็จะเป็นหนูน้อยสมองไวประจำสัปดาห์ครับ วันนี้ครับคุณครูนุชคนสวยของเราต้องมาทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพครับ
คุณนุชจะต้องมาให้คำปรึกษา แต่ตอนเนี้ยคุณนุชปวดท้อง รอคุณนุชแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวคุณนุชกลับมานะ
เอาละครับตรงดิ่งมาแล้วครับผู้ที่จะมาปรึกษาเรื่องของสุขภาพ
ช่วงนี้พี่น้ำหนักขึ้นมากเลยอะทำยังไงดีอะ
<laughs> พี่ครับก่อนที่จะมาปรึกษาผมว่า <laughs> พี่ดูหุ่นผมก่อนไหมครับ
ช่วงเนี้ยเสื้อผ้าใส่นี่ฟิตไปหมดเลย ทำยังไงดี
พี่ชัวร์นะครับว่าพี่จะเอาคำแนะนำจากผม พี่ดูเสื้อผ้าของผมซะก่อน แน่นกว่าของพี่อีกนะครับ มาครับมาต่อกันด้วยสาวน้อยของเราครับ จะเป็นยังไงกันบ้างสาวน้อยคนนี้จะให้คำปรึกษาที่ดีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพได้ไหมนะ
เดี๋ยวคุณนุชเดินไปห้องน้ำแป๊บนึงปวดห้องน้ำนะ
รับปรึกษาปัญหาสุขภาพเหรอครับ ช่วงเนี้ยพี่น้ำหนักขึ้นเยอะมากเลย ฮะ กินขนม กำลังกายก็ไม่ค่อยได้ออกทำไงดีอะ
น้องหงหยกของเรา <laughs> ดูท่าทางหน้าตาเครียดเลยนะครับ น้อง เอ่อ เอ่อ พี่คะ คือหนู เอ่อ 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 พี่คะ เอาไงดีคะ มาครับ มาต่อกันด้วยคนที่สามครับ นี่ก็หุ่นตุ้ยนุ้ยเหมือนกันครับ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
คุณนุช ต้องไปหยิบของอ่ะที่ห้องสมุด ขอไปหยิบปากกาแป๊บหนึ่งนะ เอามาจด เธอมานั่งตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมนะ
แหม เก้าอี้คุณครูนี่สบายจริงๆเลยนะครับเนี่ย
รับปัญหาปรึกษาสุขภาพเหรอครับพี่น้ำหนักขึ้นเนี่ยเสื้อผ้าใส่ก็ครับทำยังไงดีอะ
พี่ครับผมกำลังนั่งสบายใจอยู่ ไม่มีอารมณ์มาให้คำปรึกษาพี่หรอกนะครับ เพราะว่าตอนนี้หุ่นของผมก็ เออ <laughs> ก็คงไล่ๆกับหุ่นของพี่อะครับ คนสุดท้ายของเราครับ วันนี้เป็นหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวสูงเพรียวหุ่นดีเลยล่ะครับ
เดี๋ยวคุณนุชจะต้องให้คำปรึกษาว่าเรื่องสุขภาพเห็นป้ามีป้าย แต่ตอนเนี้ยคุณนุชจะต้องเข้าไปดูเพื่อนที่อยู่ข้างในว่าซนไหม เพราะฉะนั้นนักรบต้องช่วยแทนคุณนุชแป๊บหนึ่งนะ คุณนุชจะไปดูเพื่อนข้างในแป๊บเดียว
นี่ใครใครเดินตรงเข้ามาแล้วครับ
แต่ช่วงเนี้ยพี่น้ำหนักขึ้นมาเยอะมากเลยใส่เสื้อก็ไม่ค่อยได้พี่ต้องทำยังไงดีอะ
เออพี่ก็ต้องหยุดกินขนมอันนี้แล้วไปไปกินผักเยอะๆครับ
พี่ไม่ชอบกินผักอะ
ก็ฝึกความคิดว่าผักเป็นขนมครับ แล้วก็ต้องนอนหลับพักผ่อนให้มากแล้วก็ทำให้ร่างกายให้ฟิตมากๆครับ ถึงจะถึงน้ำหนักจะลด
โอ้โห สมกับเป็นหนุ่มหล่อหุ่นดีจริงๆเลยนะครับ น้องนักรบครับ สามารถให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
ถือว่าเป็นภารกิจที่ยากสำหรับน้องๆพอสมควรนะครับที่จะต้องมาให้คำแนะนำกับคนที่โตกว่าหรือว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ได้หนูน้อยสมองไวของเราครับที่มีความกล้าให้คำแนะนำกับผู้ใหญ่น้องๆคนไหนอยากเก่งแบบนี้เนี่ยตามพี่จอเจไปฟังคำแนะนำดีๆจากคุณหมอกันเลยดีกว่าครับ
สำหรับสถานการณ์เมื่อสักครู่นะคะ เป็นสถานการณ์ที่ให้เด็กช่วยคุณครูให้คำปรึกษาสำหรับพี่ที่มาปรึกษานะคะ สถานการณ์นี้เพื่อที่จะดูว่าเด็กคนไหนมีความสามารถในการที่จะให้คำปรึกษาได้ดีที่สุดค่ะ ในการที่เด็กคนหนึ่งจะให้คำปรึกษาผู้ใหญ่ได้ เขาต้องมีความมั่นใจพอสมควรและมีประสบการณ์มากพอที่จะคิดในการแก้ปัญหาและที่จะบอกที่จะช่วยเหลือคนอื่น เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เองอาจต้องค่อยๆให้เด็กเรียนรู้มีประสบการณ์ให้มากพอ โดยการให้เขาฝึกแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ไม่ช่วยเหลือหรือชี้นำกับเหตุการณ์ต่างๆกับเด็กมากเกินไป เขาถึงจะมีความสามารถที่จะไปให้คำแนะนำกับคนอื่นได้นะคะ ในสัปดาห์นี้คุณหมอจึงขอมอบให้น้องนักรบเป็นหนูน้อยสมองไว เพราะหนูมีความสามารถมีความมั่นใจในการให้คำปรึกษาได้ดีอย่างที่เด็กคนหนึ่งจะทำได้ค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณแพทย์หญิงที่น่ารักของเรานะครับผมแพทย์หญิงวรรณภักดิ์วิวัฒนวงศาครับที่มาให้คำแนะนำดีๆทุกสัปดาห์แบบนี้ครับ และสัปดาห์นี้ครับพี่จอเจก็ได้หนูน้อยสมองไวของเราแล้วนั่นก็คือน้องนักรบนั่นเองปรบมือหน่อยนักรบอ่ามารยาทงามด้วยมารยาทงามด้วยสวัสดีครับนักรบเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนักรบจำได้ไหมครับว่าพี่เขามาขอคำปรึกษาอะไรนักรบบ้างครับ
พี่เขาบอกว่าพี่เขากินขนมเยอะแล้วจะทำยังไงดีพี่เขาน้ำหนักขึ้นมากเลย
อืมแล้วนักรบให้คำปรึกษาไปว่าอะไรครับ
ก็ให้คำศึกษาไปว่ากินกินขนมลดลงนิดนึงกินผักแล้วก็นอนหลับให้เพียงพอ
อืม ครับผม อ๋อเก่งและสามารถให้คำแนะนำดีๆแบบนี้ได้เนี่ยแน่นอนครับตรงกับภารกิจของเราในวันนี้เลยนักรบของเราก็คือหนูน้อยสมองไวประจำสัปดาห์ของเรานั่นเองและสำหรับสัปดาห์นี้ครับผมพี่จอเจและน้องนักรบเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสัปดาห์หน้าพี่จอเจจะไปหาใครที่ไหนโรงเรียนอะไรน้องๆอย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
โอ้โห สุดยอดจริงๆ ค่ะ น้องๆเนี่ยเก่งตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ว่าพี่จอเจเขาจะป่วนขนาดไหน
ครับ
หาภารกิจที่ยากแค่ไหนนะคะ น้องๆ ก็รับมือได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาโตอย่างฉลาดกันจริงๆนะคะ
ครับ ใช่แล้วล่ะครับพี่อ๋อมครับแต่ว่าก่อนอื่นครับโตอย่างฉลาดทั้งทีไปเที่ยวฟรีกันดีกว่านะครับพี่อ๋อมครับรายการ Smart Junior ของเรานะครับร่วมกับสวิตช์ไฟระบบสัมผัสทัชสกรีนกาเทียร่วมค้นหาสองผู้โชคดีที่จะบินลัดฟ้าไปเที่ยวฟรีกินฟรีกันที่ประเทศญี่ปุ่นครับกติกาจะเป็นยังไงไปย้ำกติกากันอีกครั้งหนึ่งครับ
รายการ Smart Junior ร่วมกับสวิตช์ไฟระบบสัมผัส touch screen กลาเทียชวนคุณลุ้นไปสองผู้โชคดีที่จะได้เที่ยวฟรีกินฟรีกับกิจกรรมเที่ยวสุดฟินเยือนถิ่นโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งแดนอาทิตย์อุทัยเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในพิพิธภัณฑ์โอซาก้าชมคายูคังอควาเรียม พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในร่มที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย สนุกสุดเหวี่ยงกับเครื่องเล่นในสวนสนุกยูนิเวอร์แซลสตูดิโอฟินไปกับการช้อปปิ้งย่านซินไซบาชิกติกาง่ายๆสำหรับหนูน้อยที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปี ถ่ายภาพคู่คุณพ่อหรือคุณแม่ และตัวการ์ตูนญี่ปุ่นที่ชื่นชอบ เขียนคำบรรยายใต้ภาพในหัวข้อ ตัวการ์ตูนญี่ปุ่นที่หนูรัก และโพสต์ลง Facebook Fanpage Smart Junior หมดเขตร่วมสนุก เจ็ด ตุลาคมนี้ ประกาศชื่อผู้โชคดีในรายการ Smart Junior ทุกวันพุธเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
น้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในทริปดีๆแบบนี้นะครับเที่ยวฟรีกินฟรีกับพวกเราแล้วก็คลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สมาร์ทจูเนียร์ออฟฟิเชียล ครับ
ค่ะและในช่วง Smart News นะคะ เดี๋ยวพี่อ๋อมจะพาไปเที่ยวที่ไหน อดใจรอสักครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วง Smart News ค่ะ
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับกับช่วง Smart News ถึงเวลาที่พี่อ๋อมคนสวยของเรานะครับจะพาน้องๆไปอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวกันแล้วล่ะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่น่ารู้ครับว่าแต่วันนี้พี่อ๋อมจะพาพวกเราเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนล่ะครับ
อืมไม่บอกดีกว่าค่ะพี่ต๋อนตาขออุบไว้ก่อน แต่ว่าพี่ต๋อนตาเคยผิดหวังไหมล่ะคะ
อืมก็ไม่เคยผิดหวังเลยนะครับแต่ละที่ที่พี่อ๋อมพาไปเนี่ยทั้งสนุกทั้งน่าสนใจแล้วก็มีความรู้ด้วยแต่ช่วยเกริ่นหน่อยได้ไหมครับว่าวันนี้เนี่ยพี่อ๋อมเนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหน
โอ้ยบอกขนาดนั้นก็เฉลยแล้วสิคะ ไปดูพร้อมกันดีกว่าค่ะพี่ตอนแต่ไปชมกันเลยค่ะ ช่วง Smart News วันนี้พี่อ๋อมพาน้องๆมาทำความรู้จักกับสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาสนะคะ ซึ่งปิดเทอมนี้จะมีกิจกรรม Smart Junior Family Outing ครั้งที่ หนึ่ง ตอน โตขึ้นหนูอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย เกิดขึ้นในวันพุธที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ค่ะ โดยกิจกรรมครั้งนี้เราเปิดรับสมัครน้องๆ หนูๆ ที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบสาม ปี มาเรียนทักษะการเตะฟุตบอลกับโค้ชง้วน สุรชัยจตุรภัทรพงศ์แบบใกล้ชิด ทั้งเทคนิคการเตะบอลขั้นพื้นฐาน การยิงประตู การเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ รวมทั้งโค้ชง้วนจะช่วยดูว่าน้องๆแต่ละคนเหมาะกับการเล่นฟุตบอลในตำแหน่งไหน นอกจากนี้ยังมีพี่ๆนักเตะทีมชาติไทยจากสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาสมาร่วมแชร์เทคนิคต่างๆ รวมถึงประสบการณ์ของเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ซึ่งในสัปดาห์หน้าพี่อ๋อมจะพาไปพูดคุยกับพี่เต๋าธนาสิทธิ์สิริพลาดาวรุ่งทีมชาติไทยที่ก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชาติชุดใหญ่ได้ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี จะมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กับน้องๆด้วยพี่อ๋อมไม่อยากให้น้องๆพลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ รีบโทรมาสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก สอง หก เก้า และ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ หก สอง ต้องบอกว่างานนี้รับจำนวนจำกัดค่ะ และยังมีกิจกรรมมินิปาร์ตี้สุดสนุกส่งท้ายจากไอศครีมวอลแพดเดิลป๊อปด้วย เรียกว่าน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมนั้น ได้ทั้งความรู้ ได้ออกกำลังกาย ได้กระทบไหล่พี่ๆทีมชาติไทย และได้รับความสนุกสนานก่อนกลับบ้าน แล้วมาเจอกันในวันพุธที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้นะคะ
กิจกรรมดีๆแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ น้องๆ คนไหนที่สนใจก็รีบสำรองที่นั่งนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สมาร์ทจูเนียร์ออฟฟิเชียล ครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจากจินดาและลักยิ้มบายสุมานาค่ะ
เฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วถามว่าการเก็บรักษาแป้งโดในตู้เย็นจะสามารถช่วยยืดอายุของแป้งโดได้ประมาณกี่เดือน ข้อ หนึ่ง หนึ่งถึงสอง เดือน ข้อ สอง สามถึงห้า เดือน คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ สอง สามถึงห้า เดือน ไปดูรายชื่อผู้โชคดีกันเลยครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันพุธ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทาง โมเดิร์นไนน์ ทีวี กับรายการ Smart Junior โตอย่างฉลาดวันนี้ผมตนตาและก็พี่อ๋อมลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการ Smart Junior เปิดคลับต้อนรับปิดเทอม เอาใจน้องๆ หนูๆ อายุระหว่าง หกถึงสิบสาม ปี ที่สนใจเรียนรู้ฝึกทักษะการเป็นนักฟุตบอล กับกิจกรรม Smart Junior Family Outing ครั้งที่ หนึ่ง ตอนโตขึ้นหนูอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย นำทีมโดยโค้ชง้วน หัวหน้าผู้ฝึกสอนใจดี และพี่ๆ นักเตะสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาส พิเศษกับกิจกรรม Wall Paddle Pop Mini Party
ใครอยากเก่งแบบพี่เต๋า สิบสี่ ตุลานี้เจอกันครับ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่รายการ Smart Junior ทุกวันพุธ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง MCOT HD